สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนี้ผมกับ challenge สุ่ม perk เล่นเนี่ยผมซึ่ง challenge นี้ผมได้เล่นไปนานมากแล้วผมแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะผมตอนนี้เราก็ กลับมาเล่นกันอีกเช่นเคยนะผมจะบอกให้ว่า challenge นี่เป็น challenge ที่ท้าทายพอสมควรนะครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือทำให้ผมได้ลองเล่นเซต perk ใหม่ๆที่ผมไม่เคยเล่นนะผมแล้วก็จะมาดูว่าดวงผมนี่จะสามารถได้ perk ที่แบบโอเคหรือเปล่านะผมโอเคไปผมว่าเราพูดกันมาเยอะแล้วเราเข้าไปสุ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าของการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ผมถ้าใครอยากสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ในช่องคอมเมนต์นี้ผมโอเคเดี๋ยวกดไปเลยจะบอกว่ามันอาจจะมีเนี่ยเห็นปะ perk ของ PC มาบ้างนะแต่ผมจะขอสุ่มใหม่อีกรอบแล้วผมจนกว่าจะมีแค่ perk มือถือนะ มากดอีกรอบ ไปครับผม perk อะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้โหวางระเบิดเครื่องหักเสา แล้วก็มี perk เก็บไอ้นี่นะเก็บเกรด โอเคเดี๋ยวเราลองไปเซตกันในเกมเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้จัดการเรียง perk ตามที่ผมสุ่มมาได้เมื่อกี้มาแล้วนี่ครับผมเฮ้ยใครเชิญมาเนี่ยอย่าเพิ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดนะผมก็เดี๋ยวจะพยายามใช้ให้ได้เยอะที่สุดเดี๋ยวผม โอเคเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าเซตนี้มันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวขอเอาไฟฉายบวกฐานทั้งสองไปเลยดีกว่า โอเคจะประมาณนี้ที่ผมไป <laughs> จะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้โหลังกากับตัวยอดมนุษย์ ตอนนี้เราเจอฮิลบิลลี่นะผม ซึ่งเป็นตัวที่โค้งได้แบบปวดหัวมากเรามาดูกันว่าคนนี้เขาจะโค้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาจะเกิดอยู่ข้างบนนี้ผมแล้วก็ขอปั่นแบบชิวๆไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาใช้ความสามารถแรกกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเก็บเกรดก่อนเลยครับผมเดี๋ยว ให้ปั่นใกล้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บเลยครับผม แล้วก็ perk วางระเบิดก็มีการปรับใหม่ด้วยนะ มาเดี๋ยวผมเริ่มเก็บเลยแล้วกัน ยัง5เครื่องอยู่แต่ว่าขอเก็บก่อน อุ้ยแล้วล้มแบบนี้ โอเคเราถ้าเราเก็บเราต้องเก็บให้เสร็จนะครับผมแต่ว่าถ้าเราโดนตีเกรดก็จะหายนะที่เราเก็บมานะครับผม โอเคตอนนี้เราใส่เลยดีกว่าผมว่า ผมเก็บมาทำไมวะเนี่ย คือถ้าผมไม่รีบติดเครื่องนี้คือเกมมันอาจจะเปลี่ยนได้นะผม นี่ครับผมที่เราเห็นออร่าเพื่อนเห็นปะจะเป็นความสามารถของ perk ข้างล่างนะผมจะทำให้เราเห็นออร่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเรานะ เฮ้ยเขามาเหรอมาดิมา รู้จัก72ป่ะเพื่อน <laughs> ใจเย็นนะคนนี้เขาเหมือนจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะ ถ้าโค้งมาก็อาจจะแย่นะ มาเราจะมาดูกัน Perk วางระเบิดข้างบนเนี่ยผม perk ข้างบนน่ะมันตอนนี้มันปรับให้มีแอนิเมชันในการวางแล้วนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดูนะว่ามันทำยังไงเพราะว่าตอนนี้เราก็เก็บ เกรดของมันได้แล้ว นี่ผม perk ล่างก็ทำให้เราเห็นเพื่อนสามารถมาฮิวเพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บก็เห็นนะ มาปะเนี่ย เหมือนจะ ไม่มาโอเคเพื่อน มาฮิวไหม ผมนึกว่าเขาจะมาไง แล้วล้มเลยโอเคเห็นป่ะเราจะ ตอนนี้เราก็ฮิวเสร็จเดี๋ยวผมจะวางระเบิดให้ดูนะว่ามันมีแอนิเมชันยังไงนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะผมเห็นปะมันจะมีแอนิเมชันในการวางนะ วิธีสังเกตว่าติดตั้งระเบิดหรือยังก็จะเป็นเครื่องสีเหลืองแบบนี้นะผมถ้าเป็นเครื่องสีเหลืองก็แสดงว่าติดแล้วนะ แล้วก็เบอร์มันก็จะมีการนับเวลาถอยหลังนะโอเคเหมือนจะมีคนไปช่วยแล้วก็ ปั่นต่อเลยแล้วกันเขาไม่มาพังว่ะโถ กลับมาโอ้โหกลับมาแบบนี้ โดนตีฟรีหนึ่งที เฮ้ยเอาทำไมล้มอ่ะ เดี๋ยว ทำไมตีเทียวล้มวะน่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือเขาเจ็บอยู่แล้ววะเมื่อกี้เหมือนจะไม่เจ็บเลยปะ โหฉีกก่อนแล้วกัน อันตรายอันตรายฉีกก่อน โอเคโดนระเบิดผมเรียบร้อยเฮ้ยอ๋อแล้วมี perk อหังการอ๋อ perk อหังการเขาโดนระเบิดผมทุกคน <laughs> โดนระเบิด รู้แล้วทำไมโดนตีเดียวล้ม แล้วเขามาเลยไง เจนะเพื่อน โอเคคนนี้เหมือนจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะ เราน่าจะยังพอเล่นได้อยู่คนนี้ถือว่ายังเป็นคนปกติอยู่ <laughs> ถ้าเราเจอยอดมนุษย์นี่เขาจะแบบ โค้งแบบเราจู๊ไม่ได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวผมฉีกไปบ้านเล็กๆดีกว่านะ มาเดี๋ยวเพื่อน ยึกหลอกไปหนึ่งที <laughs> เข้าต้นไม้เลยว่ะมานี่ โอเคเดี๋ยวเราลากไปเล่นบ้านเล็กเดี๋ยวผม ตรงนี้เพื่อน น่าจะไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะ มาหรือเปล่าเฟกไปหนึ่งทีเอาหายไปไหนมาเนี่ย หายเฉย โอเคข้ามหน้าต่าง เราก็วนอุ้ยข้ามไปข้ามกลับ step อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยหอทันปะเนี่ยไม่น่าทัน โอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีข้ามมาดิขอส่องไฟหน่อย ส่องไฟเฮ้ยโอ้โหกูตาแข็งโป๊กมีไลท์บอลด้วยทุกคนแย่ละ สวย ดีที่เขาแบบไม่เฝ้านะผมถ้าเขาเฝ้านี่อาจจะเรียบร้อยได้แล้วเพราะตรงนี้เป็นห้องวีนะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องนะผมขอฮิวก่อนแล้วกัน ตอนนี้ประตูเกิด ตรงขวากลางแล้วก็ซ้ายกลางนะครับผมตรง สี่แถวทั้งสองฝั่งนะ เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยเหมือนจะไล่อีกคนหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมไปดูประตูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ประตูฝั่งซ้ายน่าจะมีครับผมโอเคเพื่อนเปิดตรงนั้น เหมือนจะไล่อยู่ข้างบนปะโอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวขอลองดิว่า Lightborn จริงหรือเปล่าเมื่อกี้ส่องไม่ได้เลย ลองใหม่ก่อน โอ้โหชัดเจน <laughs> มี Lightborn นะผม perk Lightborn ก็คือ perk ที่แบบ แก้ทางสำหรับฆาตกรนะครับผมแบบว่า เจอสายส่องไฟอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ perk Lightborn มาได้นะ เฮ้ยอุ้ยโห ใจเย็นนะขอเล่นตรงนี้แล้วกัน โอเค เอ้ยกระตุกโอ้โห เอ้าเราโดนได้ไงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้กระตุกวิ่งเข้าล่องเฉยเลย เก็บโชว์ไปหนึ่งทีไม่ได้ โอ้แล้วเพื่อนมาตรงนี้ พับเลย รอเอ๊ะโอ้โห ไม่ทันมาตรงนี้มันจุกยากนะผม แต่อย่างน้อยเพื่อนก็ดึงกันได้นะ เขาจะกลับมาหรือเปล่าวะนะเหมือนเขาจะ พยายามจะไล่นะ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดประตูนั้นให้เพื่อนดีกว่าเฮ้ยมาปะเนี่ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนนี้ไม่โค้งนะคนนี้ไม่โค้งถือว่ายังพอเล่นด้วยกันได้อยู่ประตูเปิดแล้ว ตรงข้างหน้ามีไม้อยู่ จะเปิดประตูยังไงวะเนี่ย โอเคออกก่อนแล้วกัน ใจเย็นเพื่อนโอ้เปิดประตูไม่ได้ทุกคนต้องออกก่อน <laughs> เฮ้ยโหแล้วผมลากมาหาเจ๊ก แย่ละแต่ว่าผมต้องมาผมไม่มีไม้เล่นอะ โอเค ยันไม้หรือเปล่านี่ไงไปก่อนโอ้ มีกันตันด้วยนะ กันตันโอ้โห ไม้แตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฉีกมาเล่นไม้ที่เดิมครับผม เล่นไม้ตรงเดิมอย่ากระตุก <laughs> อย่าหลุดนะตอนเนี้ยคือถ้าหลุดนี่คือจบ ใจเย็น ตอนนี้ผมเฟสสุดท้ายแล้วด้วยไง คือถ้าหลุดนี่คือจบเลย โอเคพังไม้เราฉีกเลยครับผม ประตูมีสองฝั่งนะอย่าลืมเราสามารถออกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะผมถ้าเขาไม่ให้ออกฝั่งนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดประตูนี้ให้เพื่อนดีกว่า จะได้แบบออกง่ายๆนะ ออกได้ปะนะโอ้โหเราไม่ทันเรียบร้อย ผมเปิดเลย ไหนๆอีกฝั่งก็เปิดละเฮ้ยเหมือนจะกลับมา โอ้โหคนนี้ก็ ไม่ให้ออกเลยเหรอ วันนี้มาเดี๋ยวผมยื้อให้ โอเคเดี๋ยวผมยื้อให้เพื่อนนี่ผมไม่รู้จะ <laughs> ยื้อได้นานหรือเปล่านะผมไม่มี perk จุกเลยนะ คือผมสุ่มมานี่ไม่มี perk จุกเลย โอ้ยเอามาเดี๋ยวผมก็ อุ้ยโอ้โหกำลังจะ step ลักไก่ไปหนึ่งทีหน่อย แล้วผมพับเลย นี่ไงโดนตันด้วยเพื่อนรีบดึงกัน โอเคตอนนี้เพื่อนดึงกันแล้วนะ อย่างน้อยเราก็ยื้อเวลาให้เพื่อนได้อยู่ เขาพังไม้ว่ะทุกคน ผมอาจจะไปอีกฝั่งหนึ่งทันแล้วนะ เขาจะเลื่อยตามหรือเปล่า โอเคเรามาดูกันว่าเขาจะโค้งมาหรือเปล่าเราต้องรอ72นะ เฮ้ยมันจะไม่มาวะโอเคเกมนี้น่าจะรอดนะครับผม GG โหเซต perk นี้ก็ไม่เหมาะสำหรับการจูก โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันอีกเกมเลยดีกว่าว่าจะได้ perk อะไรมาเล่นนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าสุ่มกันอีกเช่นเคยเดี๋ยวผมเรามา เริ่มทำการสุ่มเกมที่2นะครับผมว่าเราจะได้ perk อะไรมาเล่นขอ perk จุกเถอะขอร้อง ได้จุกบ่อยขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวถ้าเจอ perk PC ผมจะขอกดอีกรอบนะครับผม อ้าว เราพูดถึงก็มาเลยครับผม perk ตรงนี้เป็น perk PC นะเดี๋ยวผมขอสุ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีให้เล่นนะผม perk PC มา ขอ perk จุกหน่อยเพื่อน อุ้ยโอ้โหเราได้ perk จุกอันนึงได้ perk หมดกำลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปจัดในเกมเลยดีกว่าไป โอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดตามที่เราสุ่มมาได้เลยผมบอกเลยว่า perk ข้างบนนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะซึ่ง perk นี้จะทำให้เราเห็นออร่าฆาตกรแล้วก็เห็นรอยเท้าเพื่อนด้วยนะ อยู่ไหนเพื่อนฆาตกร โอเคตัวอ้วกอยู่ฝั่งนี้ ผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้ได้ป่ะผมว่าที่แน่ๆที่ผมจะได้ใช้เลย perk คือจะมีแค่ข้างบนข้างล่างแล้วก็ฝั่งซ้ายนะผม perk ฝั่งขวาไม่น่าจะได้ใช้หรอก เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ โอเคนี่นะผม perk ข้างล่างทำงานนะเมื่อเราหันหน้าไปตรงที่มีฆาตกรอยู่มันจะแจ้งเตือนบอกนะผม เฮ้ยง้าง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  ใจเย็น เอาไง นี่ผมพับเลยหรือเปล่าต้องเจ็บอ่ะไม่ใช่ดิต้องติดเชื้อ เพราะว่าถ้าไม่ติดเดี๋ยวผมจะจุกได้ไม่นาน ผมจะพยายามยื้อเกมให้เพื่อนในช่วงแรกๆได้ดีนะผม เพราะว่าถ้าเรายื้อไม่ดีเนี่ยเราอาจจะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย เสียแล้วเพื่อนโอ้โหง้างไกลเกิน <laughs> ง้างดูดิ <laughs> ยังง้างอยู่เลยอ่ะอ้วกมาเถอะโอเคให้มันจบไปเพื่อนโอ้โหอมมาตั้งแต่แบบแมททึบอ่ะ เพิ่งมาปล่อยให้ผมเนี่ย โอเคตอนนี้สามารถ combo ได้นะแต่ว่า combo เกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผม มาโอ้ได้มาจุกเลยว่ะได้ set perk อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาจุกพอที่แบบตั้งใจมาจุกก็กลับไม่ได้จุกนะ ยังตามมาอยู่ผมจะลองงกไม้อีกสัก 2-3 รอบกันนะ ถ้าเรารีบพับเกินมันจะอาจจะทำให้เรา ไม่มีที่เล่นนะเฮ้ยหลอกไฟเหรอ หลอกไปมา ผมจะลองงกอีกรอบนะ น่าจะทันอยู่ โอเคทันอยู่ สวย ตอนนี้ผมเล่นไม้ไปแค่ไม้แมททึบนะครับผมเดี๋ยวผมกลับไปเล่นตรงนั้นดีกว่า บอกเลยว่าผมนี่สาย save ไม้จะจัด เนี่ยเราเพิ่งเล่นไม้ตรงนี้นะผมแล้วก็กลับมาเล่นตรงนี้ได้อีก โหตรงนี้รอบยาวนะเพื่อนเก็บบัตรลัดจริงเหรอ เขาจะเก็บบัตรลัดไล่ผมเนี่ยผม คือการเก็บบัตรลัดเนี่ยจะทำให้ฆาตกรเนี่ยเดินเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ก็เราจะทำให้เราวนได้ยากมากขึ้น ไม่ทันปะเนี่ยไม่น่าทันต้องหลอกมาหนึ่งที ใจเย็นใจเย็น หลอกได้อยู่นะหลอกได้อยู่ ผมว่าผมต้องพับก่อนทุกคน ถ้าไม่พับผมอาจจะล้มได้นะพับไปก่อน ตอนนี้เรา จูมาได้2เครื่องแล้วขอ5เครื่องได้ปะ มาเดี๋ยวผมกลับไปเล่นแมททิปดีกว่า เอ้ยไม่ใช่โอ้โหทิ้งเลย เมื่อกี้ <laughs> จะบอกว่าเป็นเล่นแมททิปแต่เขาทิ้งก่อน เอาไงเพื่อนโอ้โหมันจะขึ้นไปบนบ้านใหญ่นะผมขอปั่นตัวนี้แล้วกัน ล้มโอ้โหเรียบร้อย มีล้มแล้วกรีดด้วยนะผม perk ของ ตัวนี้เลยนะ เป็น perk ที่เหมาะสำหรับเอาไปเล่นกับ The Nurse มากเลยนะ perk ล้มกินเนี่ย ผมจะรอ2แล้วกัน ไม่รู้ว่ามุมผมจะได้หรือเปล่าเพื่อนมันจะตามผมมาเนี่ย เอ้าโอ้โหแค้นเหรอ <laughs> แค้นเหรอเพื่อนมาดิมา เฮ้ยทิ้งปะโอเคทิ้ง ไปอุ้มว่ะผมไม่น่าส่องทันละ เพื่อนมีคนส่องหรือเปล่าโอเคมีคนส่องแต่ไม่ได้วะ แขวนในแมททึบ โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งปั่นไฟก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราชิวได้อยู่แล้วผมเพราะว่าเกมเราถือว่าได้เปรียบอยู่นะ เพิ่งโดนแขวนคนแรกเนี่ย ไอ้คนนั้นโดนมันอะผมต้องอ้อมไปช่วยอะ แล้ว step วนต้นไม้ <laughs> step วนต้นไม้ โอเค ผมดึงเลย คือ perk ข้างบนเนี่ยเมื่อเพื่อนโดนตีเราเห็นออร่าฆาตกรด้วยนะครับผมเป็น perk ที่บอกว่าดีมากเลยนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเห็นรอยเท้าเพื่อนนี่แหละ ถ้าเราเห็นรอยเท้าเพื่อนเยอะๆอาจจะทำให้เรากระตุกได้นะ เฮ้ยไม่เอาโอ้โหกำลังจะลากเข้าบ้านไม่ใช่กำลังจะลากเข้าแมทเทพเขาไม่อยากเล่นแมทเทพกับผมวะทุกคน เขาไม่อยากเล่นกับแมทเทพกับผมแล้วเขาก็ทิ้งผมเลยไง นั่งปั่นตรงนี้เลยแล้วกันนะ ผมว่าผมต้องไปช่วยว่ะ จังหวะนี้จังหวะฮีโร่ โอเคผมไม่รู้ว่าเขาไล่คนนึงอยู่ไหนนะ คอเด็ดเสียงหัวใจใกล้มากเลยอะตรงไหนวะ โอเคผมเห็นแสงไฟนะน่าจะอยู่ในสี่แถว นี่ไงโอ้โหเพื่อน บอกให้ผมทีเอาบล็อกที เอาล้มแล้วเนี่ย โอ้โหแย่ละทุกคนต้อง72 72เอ้ยใจเย็นเพื่อนเมื่อกี้หมุนไม่ติดด้วยนะ ใจเย็น โอเค โอ้โหรอดมาได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้หมุน72ไม่ติด แต่ก็ยังพอมุดตูดได้อยู่ ตอนนี้เหลือ2เครื่องนะเราต้องรีบปั่นละ เพื่อนลากมาอีกปะเนี่ย เอ้าโอ้โหมาทางนี้โอเค แล้วเขาพังเครื่องเลยไง พังเครื่องเลยไงเดี๋ยวผมรอแตะ อ้าวแล้วผมเขาเอาผมเลยไง เอาผมเลยแบบนี้ผมพับเลยแล้วกัน save ชีวิตก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมยังไม่อยากล้มตอนนี้นะผมเพราะว่าตรงนี้มีห้องวีนะ เราอาจจะเสียเปรียบได้ถ้าเราลงห้องวีอ่ะ เหมือนจะไม่เอาแล้ววะ มันมีเครื่องอีกไหมวะเครื่องมันเล็กผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมวิ่งไปดูตรงแมทเทพดีกว่าแมทเทพเหมือนจะไม่มีนะผมไม่มีเสาขึ้นนะ ผมก็เสียดายเครื่องตัวนี้เดี๋ยวผมขอปั่นเครื่องตัวนี้เลยกัน โอเคลงไปแล้วคนนั้นยังไม่ตาย ส่องไม่ได้ด้วยไกลเกิน ปั่นเลย เขาน่าจะกลับมา เราไม่มีเสียงหัวใจด้วยนะ โอ้โห เปิร์ก มานี่มาเพื่อน ไม่มีเสียงหัวใจด้วยเอาดิ <laughs> โคตรตึง โคตรตึงมาดิมา แมทเทกับผมหรือเปล่าโอเคเสียงหัวใจขึ้นละ เราก็จูกได้ หลอกไฟหรือเปล่าเอ้ยไม่หลอกโอเคตรงนี้ไม่มีไม้แล้วต้องเข้าแมทเทพนะผม ตอนนี้เหลือ1เครื่องมาดิมาผมจูกได้นะ1เครื่องเนี่ยเข้าแมทเทพดีกว่า ยังพอเล่นได้เอ้าทิ้งเลย <laughs> ไม่อยากเล่นแมทเทพหรอเพื่อนถ้าเล่นแมทเทพนี่ทั้งวันนะ โอ้โหเขาไม่เอาแล้ววะทุกคน โอเคมีคนไปดึงกันละ ผมต้องไปปั่นเดี๋ยวผมไปดูบ้านเล็กดีกว่าเอ้าโอ้โหแล้วเครื่องบ้านเล็กเสร็จพอดี ประตูเกิด4แถว แล้วก็แมทเทพแล้วผม โอเคผมต้องไปหา ทันปะเนี่ยผมไม่น่าทันนะ ไกลเกินโอเคครับผมคนนี้น่าจะตายละ <laughs> ลาก่อน ฮะล้างน่าจะทันอยู่ก่อนที่เขาจะมา โอเค ผมไปอีกประตูนึงดีกว่าเขาจะมาประตูนี้นะ ใช้ perk 2นี่ไหนวะ perk ไม่ขึ้นสัญลักษณ์ โอเคอยู่ข้างหลังรู้เรื่อง perk ขึ้นแสดงนะผมสำหรับสายเนียนสามารถหรือว่ามือใหม่ก็ได้สามารถเอาไปลองเล่นดูได้นะผม perk ข้างล่างเนี่ยมันจะบอกตำแหน่งนะผมทำหน้าที่คล้ายๆ perk แมวนะ โอเคขอฮิวเอ้ยโอ้โหไม่ทันวะว่าจะมาฮิวเท่าไหร่โอเคเกมนี้ก็ GG ครับผม ถึงจะได้ perk แบบอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ผ่านไปแล้วด้วยดีนะผมสำหรับ challenge นี้ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับผม bye
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้